เขาให้สองกลมมาอีกรอบโอ้โหห้าแต่ระบบปังมาจอนี้14,000แล้วมีสองอีกปังสองไอ้มาดิ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกฟังทุกท่านด้วยครับวันนี้มาอยู่กับผมสล็อตมาไนท์เช่นเคยนะวันนี้พามาเล่นเกม Mahjong Ways อีกแล้วนะแล้วก็มา step เดิมเหมือนเดิมมาโอ้ย999เลขมงคลไอ้สัตว์แตกเสาถ้ำ แตกมาจองมาวันนี้กลับมาซ้ำมาจองนะทุนเท่าเดิมเลย999ทุนสวยจัดขอรีหนึ่งที ไปเพื่อนดูดิวันนี้นะ999เปิด bet 50แล้ว step เราที่ขาดไม่ได้ก็คือ10หมุน auto turbo นะโหยเก็บ step นี้โหดสัตว์อะ ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาทำมาหากินนะเพื่อนให้พี่ได้เกิดได้เฉิดได้ฉายในวันนี้เอ้ย ทุน999เหมือนเดิม Let's go 10หมุนแรกไอ้เหี้ยว้าวไปแล้วเพื่อน ขอขยับ bet ลงมานิดนึงนะเพื่อนตอนนี้เหลือ400ได้ไงวะ10หมุนเหมือนเดิมเลยเหมือนวันนั้นเลยเพื่อน
让我吃一个嘛。
10หมุนแรก10หมุนสอง ไม่จ่าย โอเคเริ่มมา เบาๆเริ่มมาเบาๆเพื่อน เริ่มมาเบาๆพอคืนทุนอยู่หน่อยหนึ่งสามสวยมีห้าไหมมีตัวนี้วายสามตัวปังเอาไว้230แล้วมีสามไหมแล้วแต่เป็นวายได้สองอีกทีหนึ่งสวยห้าแถวแรก ไม่มา ที่ combo นี้จัดไปที่342นะ bet 10นะเพื่อนอย่าลืมนี่คือ bet 10นะเพื่อนมา bet 10ยังจ่ายขนาดนี้ทุนกูกลับมาเท่าเดิมแล้วแล้วก็จัดไปที่10หมุน auto turbo 500เพื่อน bet 50 10หมุน ปังปังปังตอนนี้ยังไม่มีอะไรโอ้สวยงามเพื่อน scatter มาแล้วเพื่อน โอเคแจ่มแมวแวววับแบบนี้ไป ที่ของผมนะคือกดตรงที่หัวสไลด์เอ้ยกดไปมั่วทั่วไปหมด let's go ห้าปังเอาให้500แล้วมีวายสามช่องสามมาไหมแถวแรกสามบานรอบานสามรอบานโอ้โหสามรอบานไม่จ่าย มาทำเพื่อ โอ้แต่ก็ยังดีนะจ่ายไปที่2,055นะ คูณ10คูณตันไง bet 50ตอนนี้ถือว่าโอเคนะ bet 50จาก2,000แล้วตอนนี้ที่เหลือแบบโอ้โหจ่ายไป1,600 3,000ถือว่าดีนะเพื่อน bet 50เพื่อนที่เหลือคือแบบโคตรคุ้ม ปังปังเยี่ยมวายสามตัวมีสามปังเข้าให้ได้ไวหนึ่งตัวเลดบูเลดบูไม่มา บูไม่มาจ่ายไม่สุดนะจ่ายไปแค่คูณ6แต่อย่างน้อยก็ได้มา1,360มาคูณ6สวยงาม bet 50เหลือ5หมุนนะไปยาวๆมัน Let's go ไปยาวๆยังไงมันมีไหมสองขอสองตัวหนึ่งขอสองตัวหนึ่ง ยืนตุ๊ดเสือไม่ออกแล้วไม่มีตัวจ่ายมันยี่สองมาแตกปึ้งวายตกปัง scatter เพิ่มปึ้งรวยไม่มา สกัดดาวรุ่งจัดไม่ให้กูเกิดไม่ให้กูเชิญไม่ให้กูฉายเลยวะ เกือบเข้าฟรีในวีแม่ง ฟรีในวีในเพี้ยนแล้วแมวจองเวแม่งฟรีอย่างเทพ แต่ไม่มีตัวไม่มีขายวะ ไม่น่ามีขายอะมาจอง เรียนไปทาง pg ซอนะเพื่อน ปรับมาจองเลยจะ โอเค ก็โอเคนะแบบนี้ก็โอเคนะ ก็โอเค ปรับให้ pg เอ้ยปรับให้ Mahjong Ways 2นะมีการซื้อฟรีสเก็ตฟรี spin หน่อยเพื่อน เยี่ยผมชอบหน้า feature มันจัดเลยอะจึกๆระวายตรงกลางจึกๆอย่างเงี้ยเยี่ยงเฟี้ยว มา แตกแรกบ้างเขาให้1,100ไม่ไหลนะไหล2ต่อ คูณ6ไม่มา bet 50เมื่อกี้จ่ายเท่าไหร่นะ5,000 6,000ปรับ2หมุน2มาปังสวยงามไว้2แล้วมี2เต็มบิ้งแล้วต่อเนื่องจากนี้แหละรวยปังโอ้โหเบาไปตัวเบาเฮ้ยตายกันได้อีกแล้ว ปีได้ปีไม่ตกอีกอะไอ้ยังเป็นกองกันอยู่3ตัว เห็นตุ๊ด2ตัวแม่ง3ไม่มาจ่าย โอ้โหเพี้ยน เฮ้ยได้อยู่นะถ้าเมื่อกี้ ก็5,000 6,000นี่แหละ โอเคแจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ฟรีในฟรี2รอบไม่ใช่ฟรี3ฟรี2รอบฟรี2ครั้งนะจ่ายไปที่10,000นะตอนนี้โอเคแล้วนะไอ้ แต่ว่าเรายังไม่ได้เล่น bet 100ไงเพื่อน ขอ bet 100 10หมุน auto turbo ลองเชิง จึงมาไหมเพื่อน มาไหมเพื่อน ปังเขาให้5แถวแรกหน่อยแถวแรก มาดิสัตว์ scatter 3รอบติดแค่นั้นแหละกด3ทีติด3ที bet 52 bet 101มาดิ ไอ อย่างสุดวันนี้ครับผม ยกให้ผมเป็นมือท่องมือท่องนะกดเป็นแตก กดเป็นแตกกดเป็นติดนะเพื่อนนะวันนี้ เอ้ย bet 100ด้วยเพื่อน bet 50จ่าย5,000 bet 100จ่าย10,000ไปดิ2มาแถวแรกโอ้โหยี่สองคนไม่มา เสียดายเพื่อนไม่งั้นวาย2แถว วันนี้คุยยาวถ้า2ก็มาแล้วเห็นตุ๊สปังเอาให้2ก็มาอีกรอบโอ้โห5เต็มระบบปังเอาจอนี้14,000แล้วมี2อีกปัง2ไอ้มาดิ bet 500จ่ายไอ้ bet 50จ่าย5,000 bet 100ตอนนี้ไปที่10,000แล้วยังเหลืออีก5หมุนเต็มปิ้งเอา ดูในยาวเพื่อนดูในยาวเฮ้ยทุน999เลขมงคลโคตรสวย ไอ้ พึ่งโชคพึ่งลาภแล้วกูแต่ที่สำคัญคือ10หมุน10 auto นะเพื่อน10หมุน auto turbo นะเพื่อนสำคัญเลย สวยได้เลดบูปังเอาให้มี2กลมไหมปังไม่มา จ่ายไปอีก 18,800โอ้โหจบที่17,777โอ้โหเลขสวยเป็นไงเอามา99จ่าย17,777โอ้โห แจมวะโอเคสำหรับ ยังขออีกหน่อย5ขีดสวยดีแต่งมาอีก 1,500 ยังไม่จบแล้วมีวาสองแถวต่อแดงมาแดงมาโอ้โหแดงไม่จ่ายแล้ววะ แดงไม่ถึงโอ้โหแต่อย่างน้อยจ่ายนอกมาอีก 7,400 เฮียมาจองวันนี้มาดีนะโอเคสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะถ้าไม่ไปเดี๋ยวมันจะหมดนะจ๊ะเพื่อน ขอปัดเศษแล้วกัน อาจ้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 า โอเคบาย